สวัสดีครับพี่น้อง ปลูกหอมหกต้นยังไงให้กินได้ทั้งปีนะครับ อ่าเดี๋ยวพามาเมือง แปลงหอมนะครับ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเมืองร่วมๆนะครับอ่ามุมกว้างๆ ต้นหอมทั้งเบิดนี่เริ่มต้นจาก หอมหกต้นเป็นบ่แม่
หกต้น
เริ่มจากหกต้นนะครับปลูกใส่ยางรถ อ่าที่แรกเนาะ พี่น้องเพิ่นเอามาให้ ปลูกแค่ในยางรถนี่อย่างเดียวนะครับที่แรก
หกต้น หกต้น
หอมนี่คือหอมแบงใช่ไหม อ่าเป็นหอมแบงนะครับ ก็ปลูก
จากหกต้นแบ่งออกได้บักหลาย
อ่าพอปลูกไว้พักหนึ่งขยายออกอะ แบ่งออก มาใส่กระถางอื่นนะครับเป็นการปลูกใส่กระถาง แบ่งมาได้หนึ่งสองสาม สี่นะครับ ห้าหก จากหกต้น ที่ปลูกไว้นี่คือกินบ่ทันนะครับพี่น้อง หกต้นนี่ ต้นหอมนี่บ่ได้ซื้อจากตลาดเลยช่วงนี้ สะแยะนี่เลยแม่คืองามไว้แท้
อืมยังไงก็ซื้อสิบบาทแค่นั้น มาปลูกกำลังขยายพันธุ์
สิบบาทนะครับ ที่แรกนี่ปลูกใส่โฟมลอยน้ำเนาะ พอออกห่างเพิ่งเอามาลงดิน แต่เคล็ดลับนะพี่น้องต้นงามจังซี่เพราะว่า ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดนะครับ ประมาณอาทิตย์ละครั้ง
อุ้ยเบิดดอกมัน
ครับนอกจากที่ปลูกหอมแล้วนะครับก็มี ผักชีนะครับ ผักชีนี่ก็ปลูกเองหอมผักชีนี่บ่ได้ซื้อครับพี่น้อง กินบ่ทันจนออกดอกเบิดแล้ว ขนาดปลูกแค่ยางใส่ยางรถแค่วงเดียว คันปลูกหลายกว่านี้ก็สิได้ขายแล้วแต่บ่มี เวลาสิ รดน้ำยามเช้านะครับ
ของบ่ลดก็เหลือแล้ว
ใช้เวลาแค่สองกรด <laughs> หดผัก นี่ก็ต้นต้นหว้าครับ เดี๋ยวไว้ถ้าปลูกเอาอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ ถ้ามีต้นหว้าสิมีนก มีบางมีหยังมาพอได้อาศัยนะครับ ปลูกไว้แต่ว่าจะยังบ่มีหม่องลงอยู่สิลงใส่ดอก ส่วนนี้คือต้นพะยุง ปลูกใส่กระถางไว้สักก่อนนะครับ ปลูกทั้งผักปลูกทั้งต้นไม้ครับพี่น้อง เน้นแค่ต้นหอมผักชี มีอย่างหนึ่งที่ปลูกบ่ขึ้นอยู่นี่คือข่าครับ ข่านี่ปลูกบ่ขึ้นเลยเพราะดินมันแน่นแฮง ใครรู้วิธีก็บอกแหน่เด้อ ก็ลองผสม ปุ๋ยผสมหยังหลายอย่างอะล่ะผสมขี้งัวเฮ็ดให้ดินซุยแต่ก็ยังบ่ขึ้น อาจสิยังบ่ทันถูกสูตรครับข่ายังบ่ทันสำเร็จ แต่ตะไคร้นี่ได้ผลอยู่ บรรยากาศอยู่บ้านยามเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ ดูผักกาดห่ออีกรอบ ก็เริ่มสิห่อแล้วครับแต่ว่างามคัก เหลือต้นเดียวซ้ำสีแดงนี่ก็ปลูกเต็มหนานพู้นล่ะครับมีรูปเก่าอยู่สิขึ้นให้พี่น้องเบิ่ง แต่ก็ใช้เวลาโดนนะครับเป็น สองสาม เดือนแล้ว กว่าสิห่อเนาะ อาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศหรือเปล่าก็ บ่มั่นใจนะครับตะกี้ ต้นนี้นะครับ พอสิปลูกก็คือปลูกกิน ต้นน้อยมันเนาะครับ แต่นี่เหลือก็เลย เห็นว่าเพิ่นใหญ่ก็เลยปล่อยไว้เลย ใหญ่คักอีหลี ที่กลางมือนะครับมือผมนี่คืบหนึ่งประมาณยี่สิบเซนพี่น้อง แต่นี่จะคนใดคือคือเดา <laughs> ใหญ่แห้ง อาจสิเหลือต้นเดียวเนาะก็เลย บ่มีผู้แย่งอาหารก็เลยได้เต็มที่เลย
กำลังห่อ หัวใหญ่โกรนใหญ่
รดน้ำครับพี่น้อง อ่าสิปลูกต้นหอม ตั้งโอน้ำบ่แม่
ผักโหต้นหนึ่ง
อันนี้หอมอ๋อนี่หอม
หอมแบงกันแหละ
แต่นี่หอมแดงมันบ่ที่
หอมแบงคือกัน
บ่นี่ต่อกันนี่
ต้นนี้หอมแดง
อันนี้กระเทียม
กระเทียม
อืมเป็นต้นเนี่ยเนาะกระเทียมเพราะอันนี้
กระเทียมนี่หอมแดง ซื้อมากินแล้วก็เอา ต้นมันมาปลูกกินใบ
ปลูกง่ายๆครับพี่น้อง เน็บๆเอาโลด <laughs> ขึ้นคือเก่าเนาะแม่เนาะ
ขึ้นงาม หอมแดง
โอ้รถไถผู้ใดเนาะไปไสนี่
สามต้นค่ะ
ปลูกซ้ำนี่ครับ พอกินเบิดปีเนาะกินซ้ำธรรมดานี่บ่เบิด บ่ต้องไปตลาดซื้อหอม ซื้อแต่แนวอื่นแทน
แม่เฮ็ดบ่ได้
อยู่นี่ปลูกบ่ขึ้นแต่ข่าพี่น้องเนาะ เหลือข่าปลูกบ่ขึ้นเป็นนำดินแก่นหรือเป็นนำหยังบ่ ตะไคร้นี่ก็ได้อยู่ หอมก็ได้ผักชีก็ได้ ปลูกบ่ขึ้นเลยนี่ก็คือนั่นล่ะข่า หาวิธีใหม่อยู่
โอ้ต้นเดียวนี่ ปลูกใส่ใส่ดี
เข้าข้างกันหั่นโลด แต่ซุมที่อยู่กระถางข้างนอกก็เริ่มงามแล้วครับตั้งโอ ตัวนั้นตัดตัดตัวต้องตัดยอดบ่บ่ต้องตัดบ่ขึ้นคือเก่าบ่
เรียบร้อย
จะผักชีต้นนี่สิงามแฮงกันนะต้นเหลืออยู่ต้นเดียวนี่
มันกำลังไง แล้วต้นเดียวก็ไง
สิเป็นคือจังอันผักกาดขาวต้นนี้นะครับ เหลืออยู่ต้นเดียวที่ใหญ่แฮง อ๋อ
มันพอใหญ่เว้ย
ต่อไปสิปลูกตะไคร้ครับพี่น้อง
พูดไปก่อน
ปลูกเสริม ก็แข็งแห้งแท้ล่ะ <laughs> จะขึ้นอยู่บ่แม่แบบนี้
คือ ปลูกมาทางนี้ล่ะ
เอาละบ่ต้องขุดลึกดอก <laughs> เหน็บเอาโลด บรรยากาศเช้าๆครับ คุณยายมาปลูกผัก
ปลูกแข็งไปเลย
อืม นี่ตะไคร้เพิ่นครับ <coughs> เสียไว้ออกหากตัดใบมาแล้ว
ประธานจะมาเบิ่งประธานงาม
ต้องตัดออกอีกบ่
บ่
ซ้ำนี่เนาะ นี่ไว้แล้ว ปลูกแบบง่ายๆหรอกครับบ่ได้มีหลักการหยังหลาย ถิ่มลงถิ่มลงแล้วก็เอาดินกลบเลย ย้ายเรียงไว้ซะก่อนนะพี่น้อง ปลูกซุปีก็ปลูกแบบนี้แหละก็ได้กินตลอด บ่เกิดก็ซื้อมาปลูกใหม่ <laughs> บ่ยาก
เกิดมันงามปานหยังเลย ถ้ามันได้ติดอะ
อันหยังก็
มันได้กินละงามค่ะ
แม่น
เดี๋ยวเอาฝุ่นขี้งัวมาใส่ อันนี้ก็พอแล้ว
อืม
ง่ายๆ ปลูกยากแต่ตะข่าข่าเนี่ยปลูกยากแฮง
อืม
ดินดำ
อ๋อดินดำมาถม
ดินดำมาถม เพราะว่ามัน มันดินมันขาวแห้งดินมัน
บ่มีวิตามิน
อืม
บ่มีแร่ธาตุ เอิ้นบ่มีแร่ธาตุเนาะวิตามินเขาใส่กับคนบ่ <laughs> สูตรคุณยายนะครับปลูกตะไคร้
หัวมาลงมานี่งาม งามปานหยังนี่
<laughs> ขี้งัวเพิ่นว่าต้องขี้งัวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ปลูกสมกันไปเบิดทั้งตะไคร้ต้นบักเอิก กะเพราอิหยังแหน่ทั้งอ้อยอยู่นำกันเบิดซุอย่างครับ อยากหยังก็เอามาเก็บเอาโลด นี่เพิ่นปลูกไว้หม้องนี้เริ่มสีงามแล้วครับนี่ ตะไคร้นี่
นี่ผมมันมันถึงว่า
วันนี้ก็ไปสำนีนะครับพี่น้องสวัสดีครับเนี่ยมึงบรรยากาศเนาะครับก่อนจากกัน บรรยากาศรอบๆต้นมะพร้าวแดดส่องสุดยอด